สวัสดีค่ะ ดิฉันชาลีเกอเย็นนะคะ นักวิเคราะห์ในหมวดสถาบันการเงินของบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับตัวของประเด็นการลงทุนในกลุ่มของตัวที่เป็น Non-Bank นะคะ ซึ่งวันนี้เราขอพูดถึงในหุ้นทั้งหมดคือ สาม ตัวด้วยกันนะคะ คือตัวของ เอ็ม ที ซี สวัสด์ แล้วก็ตัวของติดล้อนะคะ เราคิดว่าประเด็นการลงทุนในระยะสั้นของตัวกลุ่ม Non-Bank ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากตัวของนโยบายของทางภาครัฐที่จะออกมาภายหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวที่เป็นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะคะ เราเชื่อว่ามาตรการของพรรคภูมิใจไทยที่เคยหาเสียงไว้ในเรื่องของตัวที่เป็นการพักหนี้เนี่ยสุดท้ายจะถูกหยิบยกนำมาใช้ภายหลังจากที่มีการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากนี้นะคะ ตัวของการพักหนี้ตัวของที่เป็นธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ยเราเชื่อว่าสุดท้ายมันจะเป็นผลประโยชน์ทางอ้อมกับกลุ่มของพวก non bank ทั้งหมดนะคะที่มีการปล่อยกู้ในกลุ่มที่เป็นรากหญ้านะคะ โดยทั้งหมดเหล่านี้เองเนี่ยตัวที่จะได้ประโยชน์สูงสุดคือตัวของที่เป็น เอ็ม ที ซี นะคะ เพราะว่าในแง่ของตัวที่เป็นฐานลูกค้าถือว่าเป็นกลุ่มที่มีกับกลุ่มรากหญ้ามากที่สุดเนี่ยเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ยจะได้กับตัว เอ็ม ที ซี มากที่สุดนะคะ ผลประโยชน์ที่ลิงก์มากับกลุ่ม non bank คือเรื่องของตัวที่เป็นเวลาที่มันเกิดการพักหนี้กับพวกกลุ่มเกษตรกรนะคะ มันก็ทำให้ตัวของลูกหนี้เดิมเองเนี่ยก็มีภาระการผ่อนอยู่หลายบัญชีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาสามารถลดภาระการผ่อนไปได้ในหนึ่งบัญชีมันก็มีผลประโยชน์ต่อเรื่องของตัวการผ่อนในบัญชีที่เหลือกับกลุ่มพวกบริษัท non bank อันนี้เราคิดว่าเป็น ผลประโยชน์ในภาพใหญ่ที่มาจากการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีนะคะ ผลข้อที่สองเราคิดว่ามันมีเรื่องของตัวที่เป็นเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่วันนี้ดูเหมือนกับว่าการปรับลดน่าจะแรงกว่าที่เราคาดนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ตัวของผลประโยชน์ที่ non bank จะได้เนี่ยในปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าทำให้ตัวของต้นทุนทางการเงินของตัว non bank ทุกตัวเนี่ยน่าจะลงได้มากกว่าที่คาดนะคะเดิมทีเราคาดว่าตัวของต้นทุนทางการเงินของตัวบริษัท non bank เนี่ยจะลดลงสักประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีหลังนะคะเทียบกับตอนครึ่งปีแรก แล้วก็ปีหน้าลงอีกมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ การปรับดอกเบี้ยที่ค่อนข้างแรงเนี่ยเรามีการปรับเพิ่มของตัวการลดลงของ cost of fund หรือว่าต้นทุนทางการเงินของตัวปีหน้าลงอีกประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในตัวของที่เป็นศรีสวัสดิ์นะคะแล้วก็ลดลงประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในกรณีของตัวที่เป็น เอ็ม ที ซี แล้วก็ลดลงประมาณ ห้าสิบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวที่เป็นติดล้อที่จะลงตัวปีหน้านะคะการลดลงของตัวต้นทุนทางการเงินจะมีผลทำให้ตัวของกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ โดยที่ตัวของสวัสดิ์เองเนี่ยกำไรจะเพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ติดล้อประมาณ ห้า นะคะ แล้วก็ตัวของเมืองไทยประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เรามีการปรับของตัวที่เป็นเป้าหมายทั้งสามตัวด้วยกันนะคะ ตัวของที่เป็นสวัสดิ์เองเนี่ยเราเดิมทีเราใช้ราคาเป้าหมายที่ แปดจุดห้า เท่า พี อี ค่อนข้างต่ำนะคะ เรามีการปรับเพิ่มขึ้นเป็น สิบจุดห้า แล้วก็ราคาเป้าหมายใหม่ขึ้นมาเป็นอยู่ที่ สามสิบสามบาทห้าสิบ นะคะ แล้วก็ตัวของที่เป็น เอ็ม ที ซี เองเนี่ยมีการปรับไปใช้ พี อี ที่ประมาณ สิบสอง เท่าจากเดิม สิบ เท่าเนี่ยก็ทำให้ราคาเป้าหมายของตัวปีหน้าที่ประมาณ สี่สิบหก บาทนะคะ ส่วนตัวของที่เป็นติดล้อนะคะ มีการ ปรับของราคาเป้าหมายเป็น ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ นะคะ โดยที่เรายังใช้ พี อี เท่าเดิมคือ สองจุดห้า เท่านะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของตัวในกลุ่มที่เรามีการปรับเพิ่ม outlook จากที่มีผลจากภาพใหญ่ของตัวเศรษฐกิจที่มาจากนโยบาย แล้วก็เรื่องของตัวที่เป็น cost of fund หรือว่าต้นทุนการเงินที่ปรับลดลงนะคะ วันนี้ก็ขอจบของตัวที่เป็นภาพรวมของกลุ่ม Non Bank เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ